ทีนี้ในชีวิตในการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เราไม่เคยทำมาก่อน หลายคนบอกว่าเวลาเจอความเสี่ยงเนี่ยทุกคนจะชอบบอกเราว่ามันไม่ดีเสมอ แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าผลลัพธ์มันหอมหวาน โอเคนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับสู่เพจต้อง Warunyuu ชีวิตที่ดีสร้างได้ด้วยการเทรดครับผม โอเค แป๊บหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมจัดซีรีส์หนึ่งขึ้นมานะครับเป็นซีรีส์นักเทรดเงินล้าน มีใครอยากเป็นนักเทรดเงินล้านบ้างคุณต้องมาดูซีรีส์นี้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่าเรื่องอย่างหนึ่งว่าองค์ประกอบของคนคนหนึ่งที่จะสามารถเทรดเงินล้านได้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เทคนิคที่ดีนะมันจะต้องมีองค์ประกอบในการจัดการทั้งภายในและภายนอกนะครับทั้งสภาวะอารมณ์ทั้งการจัดการเงินทั้งการจัดการแวดล้อมทั้งการจัดการกระบวนการคิดการกล้ากับการตัดสินใจนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะมาทำเป็น EP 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 ให้พี่ๆทุกคนได้มาฟังกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็น EP ที่ 1 ทุกคนที่เป็นเทรดเดอร์ครับจำเป็นที่จะต้องฟังวิดีโอนี้จำเป็นที่จะต้องมาฟังไลฟ์นี้มากๆนะครับเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยจะไม่ได้บอกคุณในเชิงนี้ หลายครั้งเนี่ยนะครับที่เทรดเดอร์เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเทรดเดอร์เวลาที่เขาจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังคือจะเอาความ success มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้ว แล้วก็จะเอาความเจ็บปวดที่มันเจ็บปวดมากๆเลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ทีเนี้ยผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บปวดหนัก เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจออะไรที่มันหนักหนาสากรรจ์ก่อนที่เราจะ success เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าโหมีเงินล้นฟ้า ถึงจะมาสามารถมาเทรดแล้วเราจะรวยได้ไม่ ทุกอย่างมันจะมีไปตามเลเวลของมันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ พี่ๆทุกคน จะทำยังไงให้เราสามารถไปเป็นเทรดเดอร์เงินล้าน ผมขอใช้คำนี้แล้วกันว่าเป็นเทรดเดอร์เงินล้าน The Series แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP 1 ที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาสู่ EP 1 ของเราก่อนดีกว่า EP นี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยแรกที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนว่าในการเป็นเทรดเดอร์ของเราเนี่ยนะครับทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเทรดเดอร์ตั้งแต่แรก ทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วเทรดเป็นเลย ทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วกล้าเสี่ยง ทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วกล้าลงทุน ทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วพร้อมที่จะมาจัดการอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องเลยอยากจะบอกพี่ๆทุกคนอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ทุกคนเคยมีอาชีพที่สุดยอดมาก่อน ก่อนหน้านี้ทุกคนเคยมีงานที่สุดยอดมาก่อน และทุกคนเป็น professional ของงานตัวเอง แต่ในวันนี้ครับพอเรามาเป็นเทรดเดอร์ครับสิ่งหนึ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนาะผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าการที่เราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันจะมีก้าวแต่ละก้าวของเราอยู่นะครับมันจะมีก้าวแต่ละก้าวผมขอให้ไอ้ตรงนี้มันเป็นบันไดแล้วกันบันไดที่มันแบบมันจะพาเราไปสู่เงินล้านสิ่งหนึ่งที่พี่ทุกคนจะสังเกตเห็นครับก็คือว่าอันเนี้ยคือกำไร กำไรมหาศาลที่ทุกคนกำลังจะได้รับ แต่สิ่งหนึ่งครับกำไรมหาศาลตรงนี้เนี่ยนะครับวันนี้พี่ๆทุกคนอ่ะมันมีเหตุผลหนึ่งนะที่พี่ๆทุกคนยังไม่ได้กำไรมหาศาลมันเป็นของเราอยู่แล้ว แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เราไม่เคยทำมาก่อน บางทีพ่อกับแม่เราก็ไม่เคยบอกเราว่ามันดี บางทีคนในครอบครัวของเราก็ไม่มีใครบอกเราว่าเอ้ยอาชีพนี้มัน work นะ หลายคนบอกว่าเวลาเจอความเสี่ยงเนี่ยทุกคนจะชอบบอกเราว่ามันไม่ดีเสมอ แต่ผมอยากจะบอกเลยว่าทุกอย่างเสี่ยงหมดแล้วครับ เดินออกไปหน้าบ้านแค่ข้ามถนนก็เสี่ยงแล้วครับ เสี่ยงโดนรถชน อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลยอยากจะมาพาพี่ๆทุกคนนะครับดูบันไดแต่ละขั้นที่เราจะต้องเข้าใจกันดีกว่า ว่ามันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ทีนี้ในชีวิตในการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผลลัพธ์มันหอมหวาน เรามาเคลียร์กันอย่างนี้ก่อน คุณก้าวเข้ามาเป็นเทรดเดอร์หรือว่าคุณตัดสินใจที่จะมาเทรดเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย แต่ผมจะไม่พูดคำว่ายากนะ มันแค่ไม่ได้ง่ายมากเฉยๆ นี่คือข้อที่หนึ่งที่คุณจะต้องยอมรับ และคุณจะต้องทำใจให้ได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันมีหลายอย่างที่ฉันจะต้องพัฒนาตัวเอง มันมีหลายอย่างที่ฉันจะต้องยอมรับในตัวตัวเอง และฉันก็ต้องปรับปรุง แต่ผลลัพธ์มันมหาศาลนะ ชีวิตฉันเปลี่ยนในระยะเวลาอันสั้นเลย ข้อนี้คุณยอมรับได้ไหมครับ ถ้าเกิดคุณยอมรับไม่ได้ครับแล้วคุณสามารถที่จะออกจากตลาดนี้ไปได้เลย ไม่ผิด โอเคไหมแต่ผมก็ยัง cheer up ให้ทุกคนยังอยู่ตลาดนี้นะ ถึงแม้ว่าทุกคนยังรับไม่ได้ก็ตามนะครับ ยัง cheer up อยู่นะครับ เพราะวันแรกผมก็รับสิ่งนี้ไม่ได้เหมือนกัน ผมไม่ใช่คนที่อยากพัฒนาตัวเองขนาดนั้นครับ ไม่ใช่นะครับ แต่พัฒนาตัวเองเพราะจำเป็นนะจำเป็นต้องทำโอเคนะ เพราะอยากได้กำไรมหาศาลไง อยากเปลี่ยนชีวิตไง อยากรวยไง ก็ต้องแลกหน่อยแหละนะครับ ก็ต้องแลกหน่อย เพราะฉะนั้นครับ มันเลยมีบันไดอยู่ 2 ขั้นครับ ของตลาดนี้ที่ยากมาก อุ๊ย ไม่ใช่คำว่ายากเปลี่ยนใหม่ ที่ไม่ได้ง่ายเลย และทุกคนได้เปลี่ยนตัวเองเยอะมาก แต่ผมมีกระบวนการในการทำให้ทุกคนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับ บันไดขั้นที่ 1 กับขั้นที่2ครับ ผมขอใช้คำว่าสตาร์ทก่อนแล้วกันนะครับสตาร์ทก่อน ในการสตาร์ทของการเทรดเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ หลายคนจะไปมุ่งเน้นการเรียนเทคนิคที่ดี หลายคนจะไปมุ่งเน้นของการที่จะมี sig ที่ดีนะครับ ผมบอกเลยว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนรากฐานของการคิด มันไม่ได้เปลี่ยนรากฐานของการตัดสินใจ เพราะการเทรดจุดที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจ วันนี้ถ้าเกิดคุณตัดสินใจไม่เด็ดขาด นั่นหมายความว่าโอกาสในการเสียเงินของคุณก็จะสูง เพราะฉะนั้นวันนี้หน้าที่ของเราคือเราต้องเด็ดขาด แล้วไอ้ความเด็ดขาดนั้นมันเกิดจากอะไร แล้วเราจะต้องสั่งสมสร้างตัวเองเนี่ยนะครับ หรือฝึกตัวเองเนี่ยอย่างไร เพราะฉะนั้นผมขอเล่า2เลเวลแรกในการไปเป็นเทรดเดอร์ที่กำไรมหาศาลเนี่ย2เลเวลแรกนี่ยากที่สุด พูดง่ายๆก็คือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะที่สุด ข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ต้องบอกก่อนว่าตอนที่สตาร์ทเนี่ยคุณจะไปดูตัวอย่างมาเยอะมาก ไปหาตัวอย่างที่ผิดไปหาตัวอย่างที่ไม่ใช่นะครับ หรือว่าไปหา คนที่สอนเนี่ยที่ทำให้คุณเนี่ยผิดประเด็น อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกพี่ๆทุกคนอย่างนี้ว่าวันนี้เนื้อหาของการเทรดเนี่ยมันมีเยอะมาก มันมีของฟรีเยอะมาก หน้าที่ของคุณเนี่ยให้คุณรีบคัดกรองถามคนที่เขาเคยเทรดแล้วเขาทำตังค์ได้จริง ๆ มาแล้วนะครับ เน้นย้ำนะ เน้นย้ำเลยว่าให้ถามนะครับว่าจากคนที่เทรดนะครับแล้วทำตังค์จริง ๆ ได้แล้ว เวลาถามเนี่ยลองถามกับคนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆเรานะครับ ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนก็จะเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดคุณมีแฟนเทรดอยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ดี แต่แน่นอนว่าเวลาคุณจะเรียนอะไรยังไงก็ตามเนี่ย คุณจะต้องถามคนที่ลักษณะนิสัยใกล้ๆกับเรา ผมต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่ขี้เกียจมากนะครับผมไม่ใช่คนขยัน ผมเลยเป็นคนคนหนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดผมจะเทรดเนี่ย ผมจะต้องคุยกับคนที่ทำน้อยแต่ได้มากคนที่หาทางลัดให้ผมได้ มีคนที่สอนคอยสอนเยอะแยะ หน้าที่ของคุณคือไปหาไอดอลของคุณนะครับ ใครก็ได้ แล้วลองไปติดตามหลาย ๆ เพจดู แล้วคุณชอบแบบไหนคุณก็ไปเรียนแบบนั้นนะครับ มันจะทำให้คุณได้ทางลัดเนาะ อันนี้คืออย่างที่ 1 แล้วสิ่งที่คุณได้ครับ มันจะมาซึ่งเขาเรียกว่าอะไร บทเรียนนะครับ บทเรียนที่คุณจะต้องเรียน สิ่งที่ยากที่สุดครับของเลเวล1ครับ นั่นก็คือการจัดการเวลา เพื่อ ให้เราได้มาอยู่กับเนื้อหาการเทรดในทุกๆวัน เลเวลนี้หลายคนตายตั้งแต่เลเวลแรกแล้ว หลายคนเข้ามาในการเทรดแล้วบอกว่า เอ้ยน้องต้องพี่จัดการเวลาไม่ได้เลย พี่ไม่มีเวลา ผมบอกเลยนะไม่มีเวลาก็คือจบ ถ้าเกิดจัดการเรื่องนี้ไม่ได้คือจบ พี่ต้องไปหาวิธีการในการจัดการได้นะครับ จัดการให้ได้ เดี๋ยว EP 2 จะมาพูดถึงเรื่องของการจัดการเวลา แต่ทีนี้วันนี้ไหนใครคาดเกิดให้คะแนนเต็ม 10 ของการจัดการเวลาของทุกคน พี่ๆทุกคนให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับเต็ม 10 ถ้าเกิดใครให้คะแนนตัวเองนะครับน้อยกว่า 5 ลงไปนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะต้องไปรีบหาหนังสือมาอ่านรีบดู YouTube นะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ ทีนี้ต่อกันนะครับ การจัดการเวลาในวันนี้ถ้าเกิดเราจัดการสิ่งนี้ไม่ได้ ผมก็จะบอกตรงๆเลยว่ามันก็จะไปต่ออย่างอื่นไม่ได้เลย เวลามีด้วยกันอยู่ 3 ช่วง 8 ชั่วโมงแรกคือนอน 8 ชั่วโมงที่ 2 คือทำงาน 8 ชั่วโมงที่ 3 นี่แหละ คือช่วงที่พัฒนาตัวเอง ช่วงเวลาในการเล่นกับลูก ช่วงเวลาในการอยู่กับครอบครัว หนังสือหลายเล่มตำราหลายเล่มบอกว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงนั้นขึ้นอยู่กับ 8 ชั่วโมงช่วงที่3นะครับเพราะฉะนั้นคุณลองไปจัดการ 8 ชั่วโมงช่วงที่ 3 ของคุณดูครับว่า 8 ชั่วโมงนี้คุณจะจัดการยังไงให้คุณสามารถได้อยู่ในครอบครัวได้ ได้ออกกำลังกายและได้มาเรียนเทรดผมเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้เนาะแล้วคุณก็จะได้เรียน นี่คือเลเวล1ที่หลายคนก้าวข้ามยากมากเลเวล1เนี่ยมันง่ายมาก เพราะว่าถ้าเกิดคุณจัดการเวลาได้แล้วคุณมาเรียนได้อย่างสม่ำเสมอ จนเรียนจบหลักสูตรที่คุณไปซื้อ คุณไป take คอร์สที่ไหน คุณไปเรียนให้จบ นั่นคือเลเวล1คุณผ่าน แต่ต่อไปครับ บันไดก้าวที่สูงมากๆเลยอันนี้สมมติว่าเป็นเราเนาะบันไดก้าวแรกเนี่ยว่าก้าวข้ามยากแล้วใช่ไหมบันไดก้าวที่ 2 ยากกว่าอีก นั่นก็คือว่าคุณจะรู้สึกกลัวในการกดเทรด ความกลัวมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะมันเป็นสิ่งใหม่ แต่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณจะยังกลัวไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณทำเงินได้ล้านหนึ่งแต่คุณไม่ได้ทำ process นี้คุณก็จะยังกลัวเหมือนเดิม process นั้นนะครับทำไมคนถึงกลัวคำถามเลยก็คือว่าในการมาเทรดคนกลัวอะไรมากที่สุด ถ้าเกิดให้ผมพูดนะครับ 1 คือกลัวเสียเงิน 2. กลัวขาดทุน 3. กลัวพอร์ตแตก และทั้ง 3 อย่างครับมันก็คือการกลัวเสียเงินครับ และผมก็ไม่รู้ว่าการกลัวเสียเงินของพี่ๆทุกคนทุกคนแปลความหมายมันว่ายังไง บางคนบอกว่าการกลัวเสียเงินนั่นหมายความว่า นั่นคืออนาคตของครอบครัวพี่นะ นั่นเงินในครอบครัวพี่นะ มันเสียไปไม่ได้ ถ้าเกิดเสียไปแล้วเนี่ย ภรรยาพี่ลูกของพี่อาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในตัวพี่เหมือนเดิม เห็นไหมนั่นคือคนที่หนึ่งที่แปลความหมายคำว่ากลัวเสียเงินออกไป อันที่สองคุณอาจจะแปลความหมายว่าการกลัวเสียเงินทำให้คุณมีเงินน้อยลง และเมื่อคุณมีเงินน้อยลง คุณจะรู้สึกจน และเมื่อคุณจนคุณรู้สึกคุณอับอาย คุณรู้สึกคุณเสียหน้ากับเพื่อนๆ คุณจะไม่ได้สามารถใช้ไลฟ์สไตล์และชีวิตเหมือนเดิมได้แล้ว นั่นก็จะเป็นอีกความหมายหนึ่งที่หลายคนอาจจะแปลไปอย่างนั้น ผมก็เลยอยากจะบอกว่า มันสามารถแปลไปต่างๆ นานาได้นะครับ ซึ่งกระบวนการสำคัญครับ ไม่ว่าคุณจะแปลไปยังไงครับ สุดท้ายครับ คุณลองมาจัดการสิว่า ความกลัวเสียเงินเนี่ยทำยังไงให้มันไม่กลัวนะครับ วันนี้ผมเลย เป็น EP หนึ่งครับของซีรีส์นะครับนักเทรดเงินล้านนะครับว่า เราเนี่ยจะจัดการยังไงดีนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าเลเวล2ครับเป็นเลเวลหนึ่งที่คุณจะอยู่นานที่สุด เป็นเลเวลหนึ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยจะอยู่กับเลเวลนี้นานมากบางคนอยู่ปีหนึ่งบางคนอยู่ 5 ปี เพราะไม่จัดการ 2 เรื่องนี้ ทุกคนพร้อมที่จะรู้หรือยังครับว่า 2 เรื่องนี้คืออะไรนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ และเมื่อคุณจัดการเลเวล2ไปได้ครับเลเวล3เลเวล4เลเวล5เลเวล6ครับความชันมันจะน้อยลงครับ แล้วมันเหมือนกับว่าเราเดินง่ายขึ้นน่ะเราเดินง่ายขึ้นจนแบบต่อไปมันก็เหมือนกับแค่การทำซ้ำเฉยๆอ่ะตอนนี้มีพี่ๆหลายๆคนใน TW เนี่ยไปที่เลเวลเกินเลเวล4เลเวล5เลเวล6เพื่อกำไรเขาเกินหลักล้านกันไปหลายคนแล้วนะแต่ส่วนที่หลายคนที่ยังไม่ทำเนี่ยนะครับที่ยังไม่ไปกำไรเท่าไหร่เลยเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณไม่ทำสองสิ่งนี้สักทีและไม่ได้ทำบางคนทำนะแต่ไม่จริงจังก็เลยไปต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะเป็นคนคนหนึ่งครับที่จะพาพี่ๆทุกคนหลุดออกจาก loop นี้สักทีไปทำกำไรกันได้แล้ว แล้วก็ loop นี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าคุณไม่ต้องหวังนะครับว่าคุณจะได้กำไรนะครับแต่คุณหวังอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องได้นะครับเขาเรียกว่าผลงานในตัวเอง ผลงานเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผลงานเนี่ยมันคือสถิติของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าสถิตินั้นจะต้องกำไรสถิตินั้นจะต้องได้เงินสถิตินั้นจะต้องทำให้เกิด profit ไม่จำเป็น แต่ขอให้ได้รู้กันว่าก่อนหน้านั้นนะฉันเทรดฉันตัดสินใจยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นมันมี 2 เรื่องครับที่จัดการความกลัวของคุณได้ครับ นั่นก็คือข้อที่1ครับคือการ จัดการการเงิน การจัดการการเงินในกระเป๋า และเรื่องที่2ครับ เวลาคุณเทรดแล้วครับ คุณต้องฝึกที่จะบันทึกการเทรด หลายคนครับเวลามาเทรดไม่กล้าที่จะเสียเงิน ทั้งๆที่เกมเกมนี้มันเป็นเกมการเงิน คุณต้องแฟร์ๆหน่อยนะครับว่าคุณมาเล่นเกมเกมนี้คุณมาเล่นเกมเกมนี้คุณจะหวังแต่จะได้เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีตาที่มันไม่ใช่บ้างแหละ คิดแบบแฟร์ๆคิดแบบ money game มีคนได้ต้องมีคนเสีย แต่แน่นอนครับมันไม่ได้เสียไปตลอด เพราะการเทรดมันมี win rate เสมอ คุณเทรด10 ครั้ง ชนะ 4 แพ้ 6 ทำยังไงให้มันกำไร มันก็ทำได้ คุณเทรด10 ครั้งชนะ 6 แพ้ 4 ทำให้มันกำไรมันก็ทำได้ ทำให้ขาดทุนก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเป็นคนคนหนึ่งครับที่ซีเรียสกับเรื่องนี้มาก เพราะสิ่งสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆ คือเงินที่คุณเอามาเทรดครับ มันจำเป็นยังไงอะถ้าไม่มีต้นทุนในการมาเทรด คุณก็ไม่สามารถสร้างกำไรได้ แต่ต้นทุนที่เอามาเทรดครับหลายคนเนี่ยคุณเอาเงินทั้งชีวิตคุณมาเทรด มันเลยทำให้คุณลองผิดลองถูกไม่ได้ เมื่อใดก็ตามแต่ที่เอามาลองผิดลองถูกไม่ได้ครับ เหมือนคุณเริ่มทำธุรกิจ วันนี้คุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว คุณยังไม่รู้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวคุณอร่อยหรือเปล่า แต่คุณหวังว่าวันนี้คุณต้องขายให้ได้แล้ว1,000มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละครับที่คิดยังไงกับคนบ้า เพราะฉะนั้นผมแบบพูดแบบตามตรงตรงๆเลยนะครับวันนี้ผมใช้คำพูดตรงๆว่าคุณก็ต้องเอามาลองก่อนว่าก๋วยเตี๋ยวคุณเนี่ยที่มันปรุงไปเนี่ยคุณเอาไปขายให้คนประเทศอะไร เอาไปขายให้คนไทย คนไทยชอบกินแบบนี้ แล้วมันไอที่คุณบอกว่าคุณถูกปากเนี่ยคนอื่นเขาถูกปากด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการลองก่อนถูกต้องไหมพอลองได้สักระยะหนึ่งแล้วมาค่อยมานับว่ายอดขายมันได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการเทรดก็เช่นเดียวกันครับ แต่แน่นอนในขณะที่ลองเนี่ยมันก็ต้องใช้ budget ก้อนหนึ่งที่มันสามารถลองผิดลองถูกได้ เพราะฉะนั้นครับเงินที่จะต้องเอามาใช้ครับจะต้องเป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะเย็นพอสมควร พูดกันง่าย ๆ เลยว่า คุณเอาเงินมาฝึกเทรดอะเงินก้อนนั้นน่ะมันไม่ใช่เงินของคุณ เหมือนคุณเติมเงินไปในพอร์ตแล้วอะนั่นคือเงินของโบรกไปแล้วคุณคิดง่ายๆเลย แย่ที่สุดคือไม่ได้ถอนสักบาท แย่ที่สุดคือหายไปหมด แต่ฉันจะต้องมีชีวิตอยู่ได้อย่างสบายๆถึงแม้ว่าเงินในพอร์ตฉันเนี่ยมันจะไม่อยู่แล้ว นี่คือคำแรกที่คุณจะต้องบอกกับตัวเอง เพราะฉะนั้นผมเลยจะมีกระบวนการการจัดการเงินง่ายๆครับที่ผมอยากเอามาแชร์ ผมก็เรียนรู้มาเหมือนกันครับ กระบวนการนี้เขาเรียกว่า six jar ครับ six jar เนี่ยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นการบริหารเงินในกระเป๋าตังค์ครับจำคำนี้ไว้ครับ ผมมีนักเรียนเยอะมาก ผมสอนคนเป็นหมื่นครับ ผมสามารถสอนคนแล้วทำเงินได้หลักล้านเนี่ยหลายคนแล้ว และคุณเชื่อไหมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่คนที่ทำเงินได้หลักล้านเขามีต้นตอที่เหมือนกันนะต้นตอนั้นเนี่ยไม่ใช่คำว่าแค่เทคนิคที่ดี ไม่ใช่แค่คำว่าเขาโฟกัส ไม่ใช่แค่คำว่าเขาพยายาม แต่มันคือการที่เขาจัดการเงินได้ดีมาตั้งแต่แรก ต้องบอกก่อนว่าเป็นวินัยมากๆ หลายคนเขาจัดการเงินมาอย่างดี เพื่อเอาเงินนี้มาลองผิดลองถูก พอลองผิดลองถูกได้ที่แล้ว มันก็เลยมีความเชื่อมั่น ความกลัวในขณะที่เทรดมันเลยไม่เกิดขึ้น เพราะนั้นครับผมเลยอยากจะแชร์เรื่อง six jar ครับก็คือการแบ่งเงินที่คุณมีรายได้มาเนี่ยนะครับ รายได้นะครับเข้ากระเป๋าคุณเนี่ยไม่ว่ามันจะได้เท่าไหร่แล้วก็ตามนะครับเอามาฝึกแบ่งเป็น6โหลตรงนี้ครับข้อที่1ครับรายได้ของคุณมีเท่าไหร่ครับวันนี้ผมไม่รู้นะแต่ละคนรายได้เท่าไหร่ผมต้องบอกกันนะว่ามันสามารถทำได้ตั้งแต่เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้นะครับเสา20,000นะครับจะได้คิดง่ายๆข้อแรกครับรายได้ของคุณครับก่อนที่จะเอามาแบ่งเป็น6โหลครับคุณจะต้องลบหนี้หรือรายจ่ายประจำที่คุณจะต้องจ่ายก่อนนะครับลบหนี้ก่อนโอเคนะถ้าเกิดยังไม่ลบหนี้มันเอามาคิดไม่ได้นะครับตอนนี้คุณมีหนี้รายเดือนเท่าไหร่ครับค่าบ้านค่ารถค่าหอค่านู่นนั่นนี่ที่มันต้องเป็นรายจ่ายประจำเนี่ยเป็นเท่าไหร่มีรายได้ 20,000 นะครับลบหนี้ออกไปนะครับหนี้อาจจะประมาณ 5,000 ต่อเดือนลบหนี้ไปนะครับหนี้อาจจะ 5,000 5,000 อาจจะเป็นค่าอะไรสักอย่างหนึ่งค่าผ่อนนู่นนั่นนี่ไม่รู้อะค่าอะไรสุดท้ายเหลือสุทธินะครับที่ต้องเอาไว้ใช้จ่ายประมาณ 15,000 ไอ้ 15,000 ตรงนี้ครับที่คุณเหลือมาครับหลังจากลบหนี้ประจำแล้วนะหน้าที่ของคุณครับเอามาอันแรกครับเอามาแบ่งเป็น 55% ครับผมใช้คำว่า 50% แล้วกันเอามาแบ่งครึ่งหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายใช้กินใช้อยู่ครับก็คือ 7,500 ใช้จ่ายใช้กินใช้อยู่คำถามคือพอไหมถ้าไม่พอก็สามารถเพิ่มได้นะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันสามารถแม็กซิมัมไปได้ถึง 60% เลยถ้าเกิดมันเกิน 60% แล้วมันไม่พอนั่นหมายความว่าคุณใช้จ่ายเกินตัวอันนั้นคือเรื่องจริง <laughs> นั่นคือเรื่องจริงนะครับนั่นคือใช้จ่ายเริ่มเกินตัวแล้วแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดหมุนได้ก็คือไปต่อ <laughs> ไม่เอานะไม่เอา <laughs> หลายคนบอกว่าพี่ก็เกินตัวนะครับแต่ว่าพี่หมุนก็พี่ก็ยังหมุนได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับต่อไปครับ คุณต้องแบ่งอีกก้อนหนึ่งครับคุณจะเหลืออยู่ประมาณผมขอใช้ไอ้ตรงนี้เป็น 50% ก่อนเนาะคุณจะเหลืออยู่ประมาณ 50% นะครับในการแบ่งออกเป็นทุกก้อนผมจะแบ่งแต่ละก้อนเนี่ยสำหรับตัวผมนะผมแบ่งทีละ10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 แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมจะแบ่งมาก้อนนี้เยอะหน่อยครับตรงนี้จะเป็น 12.5 5% นะครับแล้วก็ตรงนี้แบ่งปันผมแค่5พอ ทำไมแบ่งปัน5ล่ะทำไมน้องต้องใช้น้อยจังแต่ก่อนก็เคยใช้10แหละนะครับแต่ตอนนี้แบ่งเหลือ5แล้วพอละกรณีสำคัญครับคืออะไรพัฒนาตัวเองครับบางทีเนี่ยเวลาคุณต้องมาศึกษาการเทรดเนี่ยแน่นอน คุณต้องหาทางลัด ทางลัดของคุณคือรายการซื้อคอร์สเรียนมันมีแน่ๆไม่ว่าจะเป็นคอร์สราคาถูกราคาแพงราคาปานกลางยังไงคุณก็ต้องซื้อหนังสือซื้อนู่นนั่นนี่นะครับหรือว่าหาเวลาในการสมมติคุณซื้อหนังสือเล่มนึงเนี่ยคุณอยากออกไปนั่งร้านกาแฟเพื่อนั่งอ่านหนังสือนั่นก็เป็นคอร์สของการพัฒนาตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แบ่งมานะครับประมาณ 12% นะครับ 12.5% ในการพัฒนาตัวเองหลังจากนั้นครับ 10% ครับเอามาให้รางวัลตัวเองครับผมต้องบอกก่อนนะไอ้คำว่า 10% ตรงนี้ให้รางวัลตัวเองเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณ 1,500 ใช่ไหมอันนี้คือการเหลือเงินที่ 15,000 นะหมื่นไอ้ตรงนี้ครับการให้รางวัลตัวเองครับหน้าที่ของคุณคือต้องใช้ให้หมดคุณอยากซื้ออะไรก็ได้ในเดือนเดือนนั้นคุณต้องใช้ให้หมด หน้าที่คุณคือต้องใช้ให้หมดการใช้ให้หมดในเงินที่คุณแบ่งมาเป็นรางวัลให้ตัวเองครับมันจะทำให้เพิ่มกระบวนการความเชื่อของคุณทางด้านความมั่งคั่งลองคิดดูสิว่าคุณ ถือเงินนะครับแล้วคุณก็เดินไปแล้วคุณก็บอกฉันจะใช้ฉันอยากซื้ออันนี้ก็ได้ซื้ออันนี้ก็ได้ซื้ออันนี้ก็ได้ในงบ 1,500 แล้วพอคุณบอกกับตัวเองอย่างนี้บ่อยๆนะครับมันจะทำให้สมองคุณเริ่มเปิดทำให้คุณเริ่มเชื่อว่าคุณอยากซื้ออะไรก็ได้แล้วพอมีรายได้มากกว่านี้เดี๋ยวมันจะมากกว่านี้เพิ่มขึ้นเองต่อไปครับ 10% ครับเป็นทุนสำรองระยะยาวครับคุณอาจจะเอาไว้ไปซื้อประกันนะครับเอาไว้ไปจ่ายค่าประกันก็ได้นะครับหรือว่าเอาไว้เป็นเงินเก็บระยะยาวเอาไว้เป็นเงินเก็บฉุกเฉินก็ได้นะครับก้อนนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เอาไปจ่ายค่าประกันถ้าไม่ได้เอาไปจ่ายค่าประกันชีวิตจ่ายประกันสุขภาพนะครับก็เก็บไว้เฉยๆนี่แหละถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆจะไม่เอามาใช้เลยก้อนนี้นะครับแล้วก็สะสมไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนก้อนนี้ครับการแบ่งปันครับผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีเพื่อนที่ทำผ้าป่าในทุกๆเทศกาลแน่ๆมีงานบุญงานกฐินมีงานแต่งมีงานนู่นนั่นนี่นะครับมีเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องเขาเรียกว่ามันเป็นมิตรภาพเนาะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ขนบธรรมเนียมประเทศเราทำกันนะครับและเราก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับคุณควรแบ่งออกมานะครับว่าฉันแบ่งออกมานะประมาณ 5-10% นะของรายได้ที่ฉันมีเพื่อเอามาทำบุญถ้าหมดนี้ฉันก็จะสามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าทำบุญด้วยไม่ได้ว่าไม่มีตังค์จริงๆอันนี้ก็สามารถที่ปฏิเสธได้เพราะว่าใช้ส่วนนี้หมดแล้วจงกล้าปฏิเสธนะถ้าเกิดคุณไม่กล้าปฏิเสธเงินคุณจะไม่เหลือนะครับและต่อยอดลงทุนครับ 12.5% ครับผมเป็นคนคนหนึ่งครับที่เริ่มต้นในการเทรดครับโดยการเอาเงินส่วนนี้ครับตอนที่เทรดแบบคล่องๆนะต้องบอกก่อนว่ากว่าผมจะเทรดคล่องเนี่ยมันเข้าปีที่2ปีที่3แล้วนะตอนผมเริ่มมารู้จักสิ่งเหล่านี้อันนี้นะครับผมเริ่มแบ่งนะครับแล้วก็เหลือเงินอยู่ประมาณ 12% นะครับ 12.5% ผมเอาเงินตรงนี้ครับมาเติมพอร์ตแล้วมันสามารถกล้าที่จะลองผิดลองถูกได้ เพราะถึงแม้ว่ามันหายไปพอแตกในเดือนนี้เดือนหน้าถ้ายังมีรายได้เข้ามาอีกก็สามารถที่จะอะไรครับก็สามารถที่จะมาเติมเต็มตรงนี้ได้แต่แน่นอนนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้มีรายได้ประจำเนาะผมเป็น full time trader สิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำเลยก็คือว่าผมต้องแบ่งเงินทั้งชีวิตของผมมาแล้วพอผมได้ตรงนี้ 12.5% ผมเอามาซอยย่อยอีกซอยย่อยทีละ 2% เอาไว้เติมพอร์ตนะครับเพื่อลองผิดลองถูกมันจะเป็นอย่างนั้นสำหรับใครที่ไม่มีงานประจำจะต้องทำอย่างนั้นเนาะเพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่มีนะครับผมไม่ได้มีงานประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีงานประจำนะครับมีรายได้ประจำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคุณก็สบายแล้วนะครับพอคุณแบ่งมาตรงนี้คุณจะสามารถมาลองผิดลองถูกได้ในทุกๆเดือนแต่ถ้ายิ่งไปกว่านั้นครับถ้าเกิดเงินก้อนแรกของคุณเนี่ยมันทำแล้วมันต่อยอดได้เลยเงินในเดือนถัดไปของคุณเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้พอร์ตคุณโตพอร์ตคุณโตพอร์ตคุณโตได้เพิ่มทวีคูณเพราะฉะนั้นครับผมเลยเป็นคนคนหนึ่งครับที่ซีเรียสกับการจัดการเงินมากถ้าเกิดคุณจัดการเงินในกระเป๋าตังค์คุณไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเทรดกำไรได้อย่างยั่งยืนแน่นอนผม confirm <laughs> นอกจากคุณจะไปเทรดแบบได้ big shot ก้อนเดียวอย่างเงี้ยได้ล้านหนึ่งตั้งแต่ก้อนแรกแล้วได้ล้านหนึ่งเลยอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็มีเงินถุงเงินถังแต่ถ้าเกิดมันการได้ big shot ตั้งแต่แรกอ่ะมันเป็นไปได้ยากอ่ะนะครับมันเป็นไปได้ยากมากนะครับแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคนไปหวัง big shot ตั้งแต่แรกโอเคไหมเพราะกว่าผมจะได้ big shot ที่มันเสถียรแล้วทำให้ใจเสถียรได้จริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเริ่มบริหารเงินในกระเป๋าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆที่จะทำให้คุณ จับเงินล้านได้ เพราะฉะนั้นนี่คือ EP ที่ 1 ครับของซีรีส์นะครับของซีรีส์นักเทรดเงินล้านนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะ cheer up พี่ๆทุกคนครับวันนี้ครับสูตรนี้คุณสามารถทำได้ตั้งแต่คุณมีเงิน 1 บาท คุณไม่จำเป็นต้องรอให้คุณมีเงินก่อน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้คุณมีงานประจำก่อน เอาเงินที่คุณมีในกระเป๋าผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีเงินในกระเป๋าแหละทุกคนที่มาดูผมในวันนี้ได้เนี่ยทุกคนมีเงินในกระเป๋าหมด คุณลองฝึกดูนะครับในการแบ่งเงินแบบนี้ครับแล้วถ้าเกิดบอกว่าอ้าวน้องต้องมันแบ่งแล้วมันไม่พอที่จะไปเติมพอร์ตก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ต้องเติมเทรด demo ไปก่อน ฝึก demo ไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป วันไหนที่มันเก็บได้ถึงระยะก็ค่อยเติมเข้าไป เพราะถึงแม้ว่าคุณรีบมากๆอ่ะแล้วคุณบอกว่าเงินคุณไม่พอมันต้องใช้ทั้งหมดนี้นะในการเติมพอร์ตในการฝึกสุดท้ายพอร์ตคุณก็แตกเหมือนเดิม แล้วแตกแล้วยังไงล่ะทีเนี้ยเอาเงินแบบไม่ได้แบ่งมาแล้วเอามาเติมพอร์ตอ่ะก็ชิบหายสิครับจะเทรดต่อก็จะเทรดยากละอารมณ์ในการเทรดก็จะมีแบบโอ้โหอารมณ์เชิงลบนี่ก็จะเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเลยอยากจะบอกพี่ๆทุกคนครับว่าในวันนี้ฝึกเรื่องนี้เรื่องแรกแล้วมันฝึกง่ายที่สุด แล้วระหว่างทางในการเทรดมันจะทำให้คุณทำเงินได้ดีมากๆ และนี่ครับคือเรื่องนักเทรดเงินล้าน บริหารเงินได้ต่อไปจะเทรดยังไงกำไรก็โตเคลียร์คำนี้ไหมครับ ถ้าเกิดพี่ๆทุกคนฟังแล้วรู้สึกเห็นต่างนะครับหรืออยากแสดงความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับแล้ว ทางผมนะครับก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมและทีมงานเนาะจะมาตอบคอมเมนต์นะครับพี่ๆทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่าการเป็นนักเทรดเงินล้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากละในทุกๆวันนี้นะครับและผมก็อยากจะเอามาเปิดโปงให้กับพี่ๆทุกคนในซีรีส์นี้ครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าความรวยในการเทรดเป็นสิทธิ์ของพี่ๆทุกคนพี่ๆทุกคนจะใช้พอร์ตเซนก็ได้จะใช้พอร์ตเงินบาทก็ได้จะใช้พอร์ตดอลลาร์ก็ได้ตามความสะดวกของทุกคนเลยแต่คุณจะต้องเริ่มจากสิ่งนี้ บริหารเงินในกระเป๋าตังค์ให้ได้ แล้วการบริหารเงินในพอร์ตจะง่ายสำหรับคุณเสมอ เข้าใจคำนี้ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครับถ้าเกิดคุณชอบนะครับกับ EP นี้ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับที่กำลังเทรดอยู่นะครับและแน่นอนครับว่าพี่ๆทุกคนถ้าเกิดฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ภาษาที่ผมใช้นะครับแล้วก็การพูดการเรียบเรียงของผมเนี่ยมันถูกจริตกับพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนสามารถมาติดตามผมนะครับได้นะครับใน Facebook นะครับเพจนะครับต้อง Warunyuu ตรงนี้เลยนะครับต้องซึ่งตอนนี้มีคนติดตามนะครับ 48,000 คนแล้วนะครับแล้วก็เรามีความรู้ดีๆนะครับใน YouTube นะครับต้อง Warunyuu นะครับชีวิตดีๆสร้างได้ด้วยการเทรดนะครับ แน่นอนนะครับไม่ได้มีแค่กระบวนการในการเทรดอย่างเดียวแต่มีกระบวนการคิดที่สามารถทำให้คุณ เป็นนักเทรดมืออาชีพที่รวยได้เป็นทางลัด นะครับเพราะฉะนั้นครับในวันนี้ผมเลยอยากจะให้พี่ๆทุกคนนะครับ โฟกัสและตั้งใจและฝึกตามกระบวนการครับในวันนี้ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เนาะแล้วถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่แบบจ๋าๆเลยนะครับเข้าไปที่เพจเนาะนะครับแล้วคุณจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นตัวแนะนำนะครับคุณคลิกเข้าไปเลยนะครับเป็นโพสต์หนึ่งนะครับที่มีคนแชร์กว่า 2,600 แชร์เป็นโพสต์ที่รวมนะครับความรู้ในการเทรดตั้งแต่พื้นฐาน 101 นะครับไปจนถึง Advanced นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับไป แชร์เรื่องนี้เอาไว้นะครับ ไปแชร์โพสต์นี้เอาไว้นะเพื่อนั่งเรียนเพราะว่าลิงก์ในการเรียนเยอะมากเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ มีลิงก์อะไรบ้างเยอะไหมโคตรเยอะนะครับ จริงๆมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ ชีวิตในการเทรดก็ง่ายแล้วนะครับ ชีวิตในการเทรดคุณก็ง่ายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากให้พี่ๆทุกคนนะครับโฟกัส และจัดการเรื่องที่จำเป็นและง่ายที่สุดก่อนนั่นก็คือเรื่องการเงินครับ จัดการเงินได้ทุกอย่างง่ายเสมอนะครับ เรื่องเทคนิคก็จะง่ายแล้ว มาลองผิดลองถูกก็จะง่ายแล้วนะครับ และบันทึกการเทรดคุณก็จะกล้าทำความมั่นใจในตัวเองก็จะเริ่มมานะครับ เพราะฉะนั้นครับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องต้องด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับซีรีส์นะครับ นักเทรดเงินล้านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย